วัดบุปผารามเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดตราด สถาปัตยกรรมของพุทธสถานภายในวัด คงไว้ซึ่งความเรียบง่าย งดงามและทรงคุณค่า วิหารพระพุทธไสยาสน์เป็นวิหารชั้นเดียวแบบมหาอุดขนาดเล็ก มีจั่นหับ ผนังสอบเข้า หน้าบันประดับเครื่องถ้วยจีน ภายในประดิษฐานพระปางไสยาสน์ ผนังมีจิตรกรรมฝาผนังเน้นลายดอกไม้และสัตว์ ซึ่งปัจจุบันหลุดลอกไปมากแล้ว เป็นฝีมือช่างท้องถิ่น เขียนขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ ผสมด้วยศิลปะจีนและวรรณคดีจีน มณฑปอยู่บนฐานศิลาแลง หลังคาเป็นทรงกระโจม ประดิษฐานรอยพระพุทธบาท กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย